สวัสดีนะครับ อ่าวันนี้ทั้งวันนะครับวิ่งคันนา โน่นละครับสามคันเลย เช่นเดิมนะครับอาจารย์โบ้ปักวังหินแล้วก็สุดหล่อเรา อ่าเดี๋ยวดูรวมๆเลยนะครับ โอ้โห มันหลายไร่นะครับไกลเหลือเกิน ริบๆเลยครับ ดินค่อนข้างจะนุ่มนะครับ เจ้าของนาบอกว่ารอไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็วิ่งกันแล้วปักวังหินวิ่งกันแล้วนะครับ ก็ข้ามไปกันอีกฝั่งนะครับ ก็วิ่งคณะอย่างเดียวครับวันนี้สามทั้งสามคันเลย ก็คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดหน่อยเพราะว่าดินมันค่อนข้างจะอ่อนนะครับ ทำให้เป๋ไปเป๋มาได้แล้วตกแต่งอีกนิดนะครับ คันนี้ ด้านหน้าเราจะมีคดบ้างนะครับนี่ตรงนี้เดี๋ยวต้องวิ่งมาเก็บใหม่นะครับ อ่ามาดูสุดหล่อบ้างนะครับ อ่าลักษณะดินก็ไม่แตกต่างกันเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้ใบหน้าเกี่ยข้างคันนะครับ เกี่ยฟางด้วยโอ้โห ฟางเพียบเลย ไปแล้วครับควันดำๆดินอ่อนๆนะครับ อ่าลงไปแล้วจะมีช็อตเด็ดหรือเปล่า เอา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  จะสร้างวีรกรรมนะครับเอาแล้วโดนัทครับโดนัท เรียบร้อยอีกสมัง น่าจะไม่มีเหลือนะครับท่านผู้ชม เด้งไว้เด้งไว้ ดูแล้วไม่น่าเหลือนะครับ เอาอีกแล้วครับสร้างวีรกรรมอีกแล้วครับ ไป ไปครับ โอ้โห ไม่มีน้ำหล่อล้อนะครับ เห็นโคลนไม่ได้ครับเห็นโคลนไม่ได้ไปฝีมือครับฝีมือเร็วๆลุ้นอยู่ อือหืออือหือ หมดละมั้ง ไม่ได้แล้วครับคันนี้นี่เห็นดินอ่อนที่โคลนแล้วต้องวิ่งใส่ เดี๋ยวรู้กันครับเดี๋ยวรู้กันเอาอีกแล้วครับปั่นโคกอีกแล้วครับ ดูล้อนะครับท่านผู้ชม ดูล้อนะครับดูล้อ อือหือ ได้ไหมได้ไหม เอาใจช่วยครับลุ้นอยู่ครับ โอ้ อีกหน่อยเดียวครับอีกหน่อยเดียวครับ อ่ามาดูการดิ้นกันนะครับ ไปอีกหน่อยเดียวครับ โอ้โห โอ้โห ไปครับมีลุ้นครับ โอ้โหควันดำครับควันดำควันดำ อ่าช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด โอ้โหดินเหนียวครับอีกหน่อยเดียวครับ โอ้โหจมใหญ่เลย หยุดดีกว่ามั่งอ่ะจานโบ้มาแล้ว โอ้โห เพราะว่าดินมันเหนียวนะครับนี่ไม่มีน้ำล้างล้อเลย อ่าใช้ใบด้านหน้าเขี่ยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับไม่ต้องใช้โซ่ โอ้โหจะมาคุณลุ้นช่อง อ้าวสลัดล้อก่อน ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดโอ้โห โอ้ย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  นี่สร้างช็อตเด็ดจนเรื่อยนะครับ อ้าวลุยต่อนะครับ อ่าด้านหน้าเราไม่น่าจะวิ่งได้นะครับเพราะว่า สร้างวีรกรรมไปแล้วเมื่อกี้นี้ น่าจะได้คันล่างนู้นนะครับ โอ้โหวันนี้ สุดหล่อเรานี่ไปโกรธใครมาเนี่ย เหยียบอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชม ดูดิฟังเสียงดิ โอ้โห โกรธอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ไปผิดใจกับใครเนี่ยมาระบายที่รถอืม ไม่พังไม่พังไม่ต้องกลัว อ่าเริ่มไล่ย่ำด้านข้างแล้วครับ จากล่างขึ้นบนครับซ้ายขวาเช่นเดิม อ่าข้ามคันไปด้านซ้ายมือเราแล้ว ลุยคะน้าอย่างเดียวครับวันนี้ อ่าจานโบไล่ย่ำแล้วนะครับ อ่ามีน้ำครับได้แค่นั้นนะครับเก็บหัวคันให้ไม่ได้แล้วอ่า อ่าวิ่งกันแล้วนะครับจานโบ อ่าย่ำครับย่ำย่ำย่ำเหยียบเหยียบครับแน่นๆหน่อย แหม ไปโกรธใครมาเปล่าครับวันนี้ อ่ารถทั้งสามคันยังลุยแถวทะลออยู่นะครับ เสร็จนี่ก็ไม่รู้จะไปไหนนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ้าวมาแล้วครับ วิ่งคันใหม่นะครับไป อ่าเปลี่ยนกันครับ เปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่นะครับ วันนี้ชิสุไม่มาครับเกกแล้วครับชิสุ อ่าไหลไหล เลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายเลยนี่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 ตรงนี้เนี่ยเออ อ่าวิ่งคอมนะครับ วิ่งคอมอร่อยกันนะครับเดี๋ยวหน้าไอเดี๋ยวเขาจะวิ่งกลับมาก็วางผานกันนะครับ อ่าปักวังหินก็พังคันของเก่าครับแหวกอยู่นะครับ โอ้โหขับเกียร์อะไรนะ อย่านั้นแดกเขามาใกล้ๆเขาเบิ้ลใส่ก็อายเขานะ อาจารย์โบ้น่าจะวิ่งกันแล้วนะครับก็ไกลๆจัดเลยขี้เกียจเดิน อ่ามาแล้วครับ โอ้โห วิ่งกันนะครับด้านซ้ายมือเรา ดูกี่ไถพุ่งนะครับท่านผู้ชม โอ้วันนี้แรงจัดไม่รู้โมโหใครที่บ้านหรือเปล่า ดูดูดูขี้ไถนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเครียดจัดโมโหยกล้ออีก อ่าใช้ใบหน้ามาช่วยนะครับดินมันอ่อนมาขับรถยาก นี่สกรูถอยหลังนะครับสกรูถอยหลัง เก็บอ่าหัวคะนานะครับที่เป๋ๆเมื่อกี้นี้ ก็ต้องเข้าใจนะครับดินอ่อน นี่วิ่งเป็นแบบๆอย่างนี้นะครับ นี่เป็นไงล่ะ พุดปัดพุดปัดเลยอ่ะ อ่าขวายุบนะ ใจเย็น เมื่อกี้ก็เอาซะหน่อยแล้ว เอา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 ดินอ่อนนะตรงนั้นน่ะ อ่าแล้วครับเอา ขี้ถ่ายไปกบแล้ว ค่อนข้างจะบังคับรถยากนะครับดินมันอ่อนก็ปัดปัดไปเป๋บ้างเดี๋ยวค่อยมาเก็บที่หลังนะครับ อ่าเก็บข้างคันนะครับ เอาดินที่เราวิ่งมาใส่หัวคะนานี้ชดใช้นะครับ อ่าตรงมาเลยตรงมาเลยเลี้ยวซ้ายนิดนึง เลี้ยวซ้ายนิดนึง อ่าไม่กล้ามาดิเดี๋ยวโดน แค่นี้ก็โอ้โหเอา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 เป๊ะเป๊ะเดี๋ยวเขานาพังอีกเอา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  แหมใจเย็นก็ได้ขึ้นทางโน้นก็ได้ทางหัวนี่ก็ได้ นั่น อ่า เออขึ้นไปเลย นี่ครับดินมันอ่อนฟรีเลย อ่ะเก็บเที่ยวสุดท้ายครับแล้วก็ คันนี้ก็จบสิ้นนะครับอาจจะมาใช้ใบด้านหน้าเก็บนิดหน่อยทั้งหัวนี่นะครับ ไปทางนู้นก็ นุ่มๆหน่อยนะไม่ถึงกับแห้งนะครับเนี่ยที่กำลังไถอยู่นี่ครับ ก็ใครเสร็จก่อนก็ได้เลือก คะนาที่ดินแห้งๆก่อนนะครับ อ่าเข้าที่เข้าทางนะครับเริ่มลั่น นี่ผันใหม่ครับผันใหม่ ผันใหม่ ซี เอ็ม ที ครับ ขับก็ให้ไป ดินนุ่มๆอย่างนี้ก็ยังไงก็เข้านะครับ แต่จะเข้าลึกหน่อยผานใหม่นะครับ อ่า control ให้ดีท่าน นี่ไม่เบาไม่เบาไม่เบา เอ๊สุดหล่อวันนี้เนี่ยวิ่ง แรงผิดปกติเนี่ย ไปโกรธใครมาหรือเปล่าเนี่ย อามาแล้วปักวังหินมาแล้ว เอาละครับท่านผู้ชม ขอให้ทั้งสามคันลุยงานไปเรื่อยก่อนนะครับ นี่กลางทุ่งใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ร้อนๆครับร้อนๆ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกันสวัสดีครับ